บุญกฐินสามัคคี วัดพีระภูมารามลพบุรี ถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส เวลา 12:29 น.ของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดพีระภูมาราม ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 89 พรรษาขึ้น โดยมีเหมืองหินศาลาชัยเจริญ ประธานไตรเอก มีคุณสุวรรณ คุณสมศรีสิริวัฒนานนท์ และครอบครัว พร้อมกับประธานไตรเอก คุณอธิพัฒน์ อริยพิทักษ์เดชา คุณเบญญารัตน์ ชุนวิสิทธิกิจ และครอบครัว ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พระครูสุเมธาวราภรณ์เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เจ้าคณะตำบลโคกตูม เจ้าอาวาสวัดพีระภูมาราม เป็นองค์ครองกฐิน เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณทุกปี อีกทั้งเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป โดยบุญกฐินสามัคคีวัดพีระภูมารามลพบุรีปีนี้ ได้มีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์สมทบบำรุงบวรพระพุทธศาสนา รวมเป็นยอดเงินทั้งสิ้น 1,252,941 บาทครับ